หนังสือเล่มนี้ไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษเลยนี่ อ๋อมีจดหมายสองสามฉบับหล่นลงมา เป็นจดหมายขอคืนดีเหรอ มีจดหมายสามฉบับเขียนหมายเลขกำกับ งั้นเปิดฉบับแรกก่อนดีกว่า ในถ้านี่คือบทเรียนจริงๆ คงไม่มีเนื้อหาอะไรที่ต้องปิดบัง มาดูด้วยกันเถอะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ขาแข้งของฉันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วล่ะ คิดจะเล่นบทดราม่าสินะ อย่างน้อยก็ช่วยใส่ความจริงใจลงไปมากกว่านี้หน่อยเถอะ ภาพที่ฉันเคยไล่ตีเธอ ส่วนเธอก็วิ่งหนีไปพลาง ใช้ร่างปลอมธาตุน้ำออกมาดึงดูดความสนใจของฉันไปพลาง ก็ยังคงตื่นตราตรึงอยู่ในใจไม่หาย ตอนนี้พอเธอไม่อยู่ ฉันก็ได้แต่นอนอยู่บนเก้าอี้โยกทั้งวัน ขาดการออกกำลังกายไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะ ยายแก หรือว่าเราไม่ควรอ่านต่อดีนะ พักเรื่องไร้สาระดีกว่า เธออยากจะรู้วิธีทำนายชะตากรรมของอาณาจักร หรือแม้กระทั่งโลกทั้งใบหรือเปล่าล่ะ มุ่งหน้าไปที่สุเมรุ ไปตามหาประตูของอาณาจักรใต้ดิน พอถึงที่นั่นแล้วค่อยเปิดจดหมายฉบับที่สองนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ของพวกเธอนี่แปลกจริงๆ พูดเรื่องความรู้สึกก็ทะเลาะ พอพูดเรื่องวิชาการก็พากันเศร้า แต่ประตูสู่อาณาจักรใต้ดินสุเมรุนั่นใช่ ว่าไง พวกเธอมีเบาะแสปะพวกฉันน่าจะรู้แหละว่าที่ไหนอ่ะ เยี่ยมไปเลย แบบนี้ก็ช่วยประหยัดเวลาที่ฉันต้องใช้สืบหาไปได้เยอะ ถ้าเกิดว่าช่วยประหยัดค่าไกด์ค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหารไปได้ในตัว เป็นเงินก้อนใหญ่มากเลยล่ะ ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้ว พวกเรารีบออกเดินทางกันเถอะ ยายแก่บอกว่าหลังจากเสร็จแล้วให้เปิดจดหมายฉบับที่3เลย แต่ฉันทำไม่สำเร็จนี่สิ คุณเปิดปะ แต่ว่าฉันเริ่มเข้าใจวงจรความคิดของพวกเธอที่เป็นศิษย์กับอาจารย์แล้วเหรอ ดูสิ เขาแค่บอกว่าหลังเขียนเสร็จไม่ได้บอกว่าหลังจากทำสำเร็จ เพราะงั้นฉันว่ามันเปิดได้ อ๋อจริงด้วย ฉันว่ายายแก่คงไม่ได้เขียนอะไรดีๆเอาไว้หรอก
โดนแซวแน่เลยว่าแบบไม่สำเร็จอะสิ
ถ้าเธอได้เห็นประโยคนี้แสดงว่าเธอลองไปแล้วล่ะสินะ เดี๋ยวนะ นี่เธอกล้าลองเปิดมาจริงๆเหรอ <laughs> ยายแก่เอ้ย